พวกเราเป็นพุทธบริษัทก็จะเคยได้ยินได้ฟังเรื่องกรรม การทำกรรมแล้วจะหนีผลของกรรมไปที่ไหน ไม่พ้นไม่มีพ้น เพราะว่ากรรมหรือพระเจ้าของกรรมนั้นอยู่ในที่ทุกหนทุกแห่ง ให้ไปอยู่ในเหวใน ใต้สมุทรหรือไปอยู่ที่ไหนก็ตามใจไม่พ้นจากอำนาจของกรรม นั่นมันพระเจ้ามันเป็นอย่างนั้น ที่ในในการงานที่เราทำของแต่ละคนมันก็ต่างกันต่างกันต่างกันแล้วแต่ใครมีหน้าที่อย่างไรในโลกนี้ ล้วนแต่มีอิทัปปัจจยตาเฉพาะหน้าที่ของตน จะเป็นวัย จะเป็นเพศหญิงเพศชายก็ตามเป็นวัยหนุ่มวัยเด็กวัยหนุ่มวัยคนแก่ก็ตาม พระเจ้านี่จะตามไปควบคุมอยู่ ตลอดเวลาในที่ทุกหนทุกแห่ง เอาละที่นี่ว่าไอ้ตัวกฎที่บังคับให้เป็นไปมันก็คืออิทัปปัจจยตา ตัวสิ่งที่ต้องเป็นไปตามกฎก็คืออิทัปปัจจยตา ทีนี้คือตัวผลที่จะเกิดขึ้นมาก็ยังคงเป็นอิทัปปัจจยตาเพราะผลเกิดขึ้นเป็นอิทัปปัจจยตา แต่ว่าในฐานะที่เป็นผล แล้วถ้าเล็งถึงจุดหมายปลายทางมันก็คือผลที่มนุษย์ ควรจะได้รับอย่างเป็นที่น่าพอใจที่สุด ถ้าพูดอย่างคริสเตียนหรือศาสนาที่มีพระเจ้าเขาก็ว่าในที่สุดเราจะได้ไปอยู่กับพระเจ้า เข้าถึงความเป็นอันเดียวกับพระเจ้า มันเป็นจุดหมายปลายทางของเขาคือพระเจ้า พระเจ้าเป็นจุดหมายปลายทางของพวกที่ถือพระเจ้าเพื่อเขาจะเข้าไปเป็นพระเจ้าเสียเลย ทีนี้เขาจะไม่ต้องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดหรือหรือถูกพระเจ้ากระทำให้เป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ต่อไป เรียกว่าจุดหมายปลายทางคือพระเจ้า ทีนี้จุดหมายปลายทางของพุทธบริษัทก็คือนิพพาน คือเข้า เอ่อ เข้าถึงในความเป็นเอ่อ อันเดียวกันกับกฎของอิทัปปัจจยตาไม่ต้องถูกสร้างอีกต่อไป ถ้าพระเจ้าเป็นจุดหมายปลายทางในพุทธศาสนานี้ก็มีนิพพานเป็นพระเจ้า อาตมาเคยเขียนเคยพูดไปว่านิพพานนั่นคือพระเจ้า ในพุทธศาสนาหรือพระเจ้านั่นคือนิพพานในพุทธศาสนา ไอ้นักศึกษาชนิดเด็กอมมือคนหนึ่งมันหัวเราะแล้วมันเขียนค้านอย่างนี้เป็นต้น เพราะมันไม่ฟังให้ดีว่าพระเจ้าคืออะไร พระเจ้าในฐานะที่เป็นกฎ พระเจ้าในฐานะที่เป็นสิ่งที่ต้องเป็นไปตามกฎ และพระเจ้าในฐานะที่ เป็นผล อันสุดท้ายเป็นจุดหมายปลายทางพระเจ้ามันเป็นตั้งสามอย่างอย่างนี้ นี่ไปดูแต่พระเจ้าอย่างของเด็กอมมือไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเป็นคนเป็นเทวดา คือรู้จักแต่ personal God นั่น ไม่รู้จักพระเจ้าที่เป็นสภาวธรรมนั่นก็เลย พูดออกมาอย่างนั้นได้ โดยถือตัวหนังสือเป็นหลัก ถือความรู้ที่เขาสอนเด็กๆนั่นมาเป็นหลัก เพราะเหตุฉะนั้นเราทุกคนจะต้องศึกษาให้เข้าใจเรื่องอิทัปปัจจยตา คือเพื่ออย่าให้โง่เหมือนนักศึกษาคนนั้น ว่านิพพานไม่ใช่พระเจ้าหรือพระเจ้าไม่ใช่นิพพานเป็นต้น